สวัสดีค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า อั่น ประมาณสิบแปดโมงเนาะ เออ กำลังสิไปเบิ่ง อั่น กำลังสิออกไปข้างนอกเนาะ สิไปเบิ่งสวนผักนะคะทุกคน ไปเบิ่งสวนผักนะคะ ไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง ไป ตื่นเช้ามาอากาศดีมาก เย็นคักนิดแน่ สิบแปดองศา เย็นคัก อันนี้ก็สิเป็นผักสะ เอ่อ ผักกาด ผักกาดยามมื้อเช้าพี่น้อง บัดเที่ยไก่มันก็มา เขาเอิ้นว่าไก่มาตอกกินแหม เริ่มกำลังเป็นหัวนะคะ ทางนี้ก็ผูกคือกัน อุ๊ย ตาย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  มีบักพริกด้วยนะคะทุกคน มีพริกพร้อมนะคะ พริกเขียว เนี่ย ผักงามงามพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามากก็รดผักละ มีใบ โอ้ย มีบักพริกกับพริกก็งาม กะหล่ำ เขาเอิ้นว่าผักกะหล่ำ <coughs> มีฮอดบักถั่ว ปลูกฮอดบักถั่วตำ ดอกไม้ก็มี ก็สิรกนิดนึงเด้อพี่น้อง นี่ก็ดอกไม้ยามมื้อ ยามมื้อเช้า โอ้ย อากาศดีดี เย็นจ่อยๆค่ะ ผักกะหล่ำเริ่มเป็นหัว <coughs> บัดเที่ยก็บ่มีเวลาได้รด โอ้ย เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็น มีถั่วด้วยนะคะ มื้อเว็นน่ะ มื้อวานตัด ตัด อั่น กินอั่น กินกับตำอันนั้นแหม ตำบักหุ่งพี่น้อง เออ บักถั่ว พี่น้องมึงเห็นบักถั่วบ่ บักถั่วก็มี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนใหญ่ดอก ว่างๆนะคะ ยามมื้อแลงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนใหญ่ อันนี้พี่ชายปลูกดอกไม้นะคะ มันตายแล้วพี่น้อง เอิ้นอิหยัง อันนี้ผักอิหยังเขาเอิ้นพี่น้อง ผักอะไรนะเขาเอิ้นแหม เออ เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งน่ะ ให้มันหอมหอมน่ะ อันนี้จะเป็นดอก ดอกอีหยังเพิ่นแหมพี่น้อง โอ้ย เขาเอิ้นดอกแทนตะวันบ่ แทนตะวัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดอกขนไก่ เพิ่นพี่น้องเห็นลมบ่ว้ายหนาวเด้ตื่นเช้ามา เย็นเย็นมาดิ มันคือฝนสิตกล่ะ มันคือฝนสิตกเนาะ นะคะ นี่ล่ะเดี๋ยวมีว่างๆก็สิถ่ายเบิ่งใหม่นะคะถ่ายวิดีโอให้ใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์นำอยู่ในช่อง YouTube นะคะพี่น้องสร้าง YouTube แล้วเด้เป็นของช่องเจ้าของแล้ว อืมนะคะนี่ล่ะเป็นสวนผักปลาเสียไก่มันก็มาตอกกินนะคะ มันมากินนะคะพี่น้องปลาเสียแมวก็ไล่คือหมาคือคนนะคะพี่น้อง ไล่ นะคะคลิปนี้ก็สิลงแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิไล่ ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ นะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนใหญ่บัดนี้ อันนี้ปลูกอยู่ข้างบ้านนะคะ อืม เดี๋ยวสิพาไปอัน เออสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีก นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ